เราเป็นมันเทผู้ใดว่าสร้างตัวใหญ่แล้วมันสิหนักนะครับอันนี้สร้างเบานะครับ
ช้างเผือกครับช้างเผือก
รายงานมาเป็นระยะระยะ ทางเผือกทางเขาทานแล้วแต่ทางตลาด
เฮียนมตังวิโกวิเบิกว่าตาพระประเทศนมเมืองศรี สอเซนเตอร์เจ้าสัวน้อยนายกตังวิสจเขียวเบิกว่า ป้าประจักษ์ใจเจริญโอเจริญ โอเจริญ น้องนิวเจแดหนึ่งเจแดสอง ทำการตัดสิน โดยเจแดเมื่อมหามงคลราศีนะครับณสถานที่บ้านเราน้อยอำเภอขอวัง
ตัวอ่าน
ช้างเผือก จงช่วย
40 80ครับช้างเผือกครับ
ดัน
หาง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  โอ้ โหว่าตอบเขาได้บ่ครับหาง
ทิศทางดี
อยากมืดวาดนิดนิด ครับ รอรุ่นครับ รอรุ่นครับช้างเผือก
ครับในการขึ้นนี่เป็นบังไฟอยากดึงตัวเองนะครับ
ครับ
หางแกงวืดว่า
ไม่กระขาดก็หลายแม่ เราต้องมาขาด500พอร้อยนะครับ
เอาละนี่
500บ่พอร้อยแน่นอนฝั่งนี้ยังได้นะครับตีวงแคบเบาๆฝั่งนี้ก็เริ่ม โพโพนะครับ โยกเบาๆลงเบาๆ เราเป็นมันเทผู้ใดว่าสร้างตัวใหญ่แล้วมันสิหนักนะครับอันนี้สร้างเบานะครับ300ผ่านไป
เบาบ่นอ
ผมมีตา
ครับส่วนตัวนี้มาเป็นเดียวนะครับ
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงเก็บเชียร์เบา
แบบว่าเรดาร์สายตาพอดีได้อีก160
เบิ่งจุดครับ จุดขาวๆไม่มีเข้านะครับบางๆนะครับเด้ออยู่ข้างบนนะครับ
ๆเป็นทางขวา
ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
420 30 เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ส่วนเลขที่พี่น้องคุยกันนั่น งองูถูกทุกข้อ
ช้างเผือก
อีเลฟเฟนต์
350 ผ่านไป น่าจับตามองในการชิง
เบาๆ
เบิ่งเลข 400
เบาครับ
70 เลยครับ
โอ้ย ช้างเผือก ตัวน้อยนะครับ
เก่งครับ ไปหลายไปหลายโพด
ครับ 400 ผ่านไป
400 ผ่านไปครับ นั่นเหรอ
เบิ่งนำกันนะ เบิ่งว่าเป็นจังได๋มันคือได้หลายนะครับ เพราะว่ามันลงลักษณะนี้นะครับ
ทางนี้ให้ทิ้งตามทิ้งเด้อ เพราะว่าผมสิเบิ่งว่าผมอยู่ใต้ ผมไอ้พวกโยคะนี่มันสิกับเจ้าอยู่เทิงให้ทิ้ง
ครับผม ไปฟังนั่น เดี๋ยวจัดการเอง
เพราะว่าเจ้าอยู่สูงกว่าอยู่ต่ำ
ครับผม ไล่แก้วที่เราไล่ตามเสาโทรศัพท์ไปนะครับ เสาไฟฟ้าไปนะครับ คือเสาไฟฟ้าไปเลยนะครับ คอยโยกคอยหมุนลดระดับนิ่มๆ สวยงาม
450 ก็ผ่านแล้วครับ
เสาไฟฟ้าครับ
นี่ขนาดมันถึงโตแล้วครับ
มาเวลาครับ ช้างเผือก
มาเวลานะครับ ลดระดับ ตามลงมา ตึ้ง 78 478
478
หก หกบ่ หกก็หกเถอะตัว
68
บ่ยากเด้ มันบวกผิด